สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ ไทยโพสต์พาดหัวข่าวบอกว่าน้าหงาซูฮกชวนหลีกภัยรุ่นพี่ที่ช่างศิลป์ เนื้อหาใจความเนี่ยนะครับนายสุรชัยจันทิมาธรหรือหงาคาราวานซึ่งเป็นศิลปินแห่งชาติ สุรชัยได้โพสต์ข้อความลงใน Facebook โดยให้หัวข้อว่าชื่นชมยินดีกับรุ่นพี่ที่ช่างศิลป์ เนื้อหาใจความเนี่ยนะครับ สุรชัยหรือหงาคาราวานบอกว่าอย่างนี้ครับ สืบเนื่องจากกรณีที่นายชวนหลีกภัยสสบัญชีรายชื่อ และเคยเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์มาก่อน คุณชวนได้ให้สัมภาษณ์ภายหลังจากที่พรรคเพื่อไทยส่งหนังสือเทียบเชิญพรรคประชาธิปัตย์เข้าร่วมรัฐบาลโดยยืนยันจุดยืนเดิมคือไม่เห็นด้วยกับการเข้าร่วมรัฐบาลพรรคเพื่อไทย ซึ่งได้มีการหารือกับนายบัญญัติบรรทัดฐาน นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ นายสรรเพชญบุญญามณีว่าอย่างน้อย4คนนี้จะยังคงยืนยันในจุดเดิมไม่ว่ามติพรรคประชาธิปัตย์ในวันนี้จะออกมาเป็นอย่างไรก็ตาม